การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาถึงสำหรับมนุษยชาติ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน สวัสดีเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะติดต่อกับคุณทุกคน เราคาดหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่ดีสำหรับทุกคนบนโลกเพราะเรารู้ว่าคุณมาไกลแค่ไหน และเรารู้ว่าคุณมีแรงผลักดันที่ทรงพลังอยู่เบื้องหลังคุณเรายังเชื่อมั่นในตัวเองและผู้ช่วยทั้งหมดที่คุณมีเรารู้ว่าเราสามารถช่วยเหลือคุณในทุกทางที่คุณต้องการความช่วยเหลือเรารู้ว่าทั้งหมดนี้ได้รับการจัดระเบียบอย่างสมบูรณ์แบบวางแผนอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อให้ทุกคนสามารถทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่คุณยังคงมีต่อหน้าคุณบนโลก เรารู้ว่าคุณไม่สามารถเห็นว่าคุณได้วิวัฒนาการไปมากน้อยเพียงใด เพราะคุณกำลังใช้ชีวิตที่คุณมีชีวิตอยู่ช่วงเวลาและวันต่อวันแต่เราสามารถมั่นใจได้ว่าการเติบโตที่คุณได้ประสบมานั้นยิ่งใหญ่ และเรากำลังพูดถึงคุณในฐานะบุคคลและในฐานะส่วนรวมเรายังได้บอกคุณอยู่บ่อยครั้งว่าอาณาจักรทางกายภาพจะถึงอาณาจักรที่มีพลังใช้เวลานานขึ้นและคุณหลายคนต้องการความอดทนเล็กน้อยมันคงไม่จริงไป กว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้พลังงานเคลื่อนที่ในเส้นคอ ในขณะที่ร่างกายยังคงเคลื่อนที่ตามจังหวะของหอยทากนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันจึงสำคัญมากจนคุณรู้สึกได้ถึงมีการมีอยู่ของพลังงาน รู้สึกถึงสิ่งที่มีอยู่สำหรับคุณในตอนนี้ที่คุณไม่เคยได้ยินเมื่อในอดีตปี 5 หรือ 10 ปีที่ผ่านมาคุณเป็นศูนย์กลางของวิวัฒนาการของสติในจักรวาลนี้และมันจะดีกว่ามากสำหรับคุณที่จะยอมรับตัวเองมากกว่าที่จะถ่อมตัวอยู่ตลอดเวลาคุณกำลังยกระดับจิตมนุษยชาติไปสู่ระดับหนึ่งของสติในฐานะผู้นำในฐานะกลุ่มที่ตื่นรู้อย่าดูถูกตัวเอง นี่เป็นเวลาที่สวยงามและมีพลังสำหรับคุณทุกคนที่จะให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่คุณต้องการเห็นในชีวิตของคุณและโลกภายนอกเพราะทันทีที่คุณตระหนักว่าคุณได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในชีวิตนี้คุณจะสามารถเริ่มเห็นภาพสะท้อนนั้นออกมาภายนอกได้ของตัวคุณเองมันจะไม่ทั้งหมดในครั้งเดียวคุณจะไม่รู้สึกท่วมท้นกับการเปลี่ยนแปลงแต่คุณจะเริ่มสังเกตเห็นมันในรายละเอียดที่ดีขึ้น แล้วคุณจะเริ่มสัมผัสกับมันในชีวิตประจำวันของคุณ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อกระตุ้นเข้าไปในมิติที่ 5 และเพื่อกำเนิดมนุษยชาติไปด้วยและคุณมีเครื่องมือและผู้ช่วยทั้งหมดที่จำเป็นในการทำมันหากคุณสามารถเอาความคิดเชิงลบออกจากเท้าของคุณได้คุณจะได้สัมผัสกับทุกสิ่งที่เรากำลังพูดถึงที่นี่และตอนนี้และเราขอแนะนำให้คุณทำมันเพราะเราต้องการให้คุณเพลิดเพลินไปกับเที่ยวบินของกาตาเพาเข้าสู่มิติที่ 5เราเป็นสภาอาร์คทูเรียนและเรารักการเชื่อมต่อกับคุณ เอนโซ ปาลอมบา อันโตรเพียเนตา